ตัสสะเกสีสโตยตราคุณพระโสตังประวัติตยปราเสนนาปฏิทราตุงปริปราตราทุปราวินะปราเสนนาปราทิทรานิโสนิสังปรายันติวิตังสติอเสสตุโร สาธุสังฆราตังโลตังตุวิตุตันติพุติงนโมพุทธายะนมพระทะข้าพระเจ้าชื่อนามสกุลนะครับ ก็ส่งบุญถวายองค์พระแม่ธรณีด้วยหยดน้ำอันบริสุทธิ์ณสถานที่เรชโนดหนึ่งหนึ่งห้าหกสามตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีในพิธียกเสาเอกและเสาโทบวงสรวงเทพไทยเทวาสร้างห้องเช่าเก้ากูหาขอพรพระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ่ยขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความสำเร็จความมั่งมีความสีสุขช่วยหนุนชีวิตหนุนความร่ำรวยหนุนแห่งความมั่งมีสีสุขขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความร่มเย็นเกิดสู่ความสามัคคีตั้งแต่บัดนี้สืบไปด้วยเถิดพระเจ้าข้าเอ่ยสาธุสาธุสาธุเชิญเลยครับยดน้ำเลยครับ
พระเจ้า หนึ่งหนึ่งห้าหกสาม
ครับผม เดี๋ยวคุณแม่คุณพ่อ เอาให้หมดเลยนะน้ำ เอาเดี๋ยวโปรยข้าวตอกดอกไม้นิดนึงรับรองเทพนะครับ
โอ้ยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคล
โปรยนิดนึง
ขอให้มั่งมีสีสุขทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา
สาธุพุทธังสรณังกระจามีธัมมังสรณังกระจามีสังฆังสรณังกระจามีติปิโสภควาครับพระเจ้าครอบกรมบนทราระลึกถึงคุณพิตรายี่สิบเอ็ดคุณบราสิบสองคุณแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระครูบาอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานแปดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระ ไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอัคราสิบคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอัคราสามสิบสามคุณอิสวาคุณอัศวาคุณปัสวาคุณนัดดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งรวมเป็นคุณพระตโรกุตโรธรรมด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าจะขออัญเชิญเทพราชเจ้ามหาศาสตระเรื่องเดชพิเศษสุดคุณพระอินทร์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเกล้าคุณข้าพเจ้าจะขอกราบอัญเชิญเทพราชเจ้าทุกทิศทุกราศีเสด็จมาช่วยชูป้องกันเวทภัยคอยรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการในพิธียกเสาเอกเสาโทบวงสรวงเทพไทยเทวาสร้างห้องเช่าเก้าคูหา และถวายเครื่องราชบรรณาธิการโพสกระวัชราเทพนาครานาคีองค์นาคินองค์นาโครทั้งสามแดนโลกธาตุสวรรค์มนุษย์บาดาลขออัญเชิญมาหอมรอมประชาเสริมผู้บารมีณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธ
พุทธังเปิดโลกธรรมังเปิดโลก
ุ